ดู
แต่งได้หลากหลายมากครับ พวก
ครับ
ล้อชุดล้อ ชุดยาง บันได ชุดจาน ชุดขับ แบบว่าของแต่งที่ราคาสูงนิดนึงก็จะไว้ในตู้อะไรเฟรมใหม่ก็จะห้อยอยู่ตรงข้างบนนี้ จริงพวกเฟรม 26 อ่ะมันส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่เล่นอ่ะเขาจะไปจับเฟรมมือสองกันมาครับ
ที่แนะนำเลยครับแนะนำเลย
เอาขึ้นรถไฟไปปั่นจากพัทลุงไปสงขลาเกาะหมากอำเภอปากพยูน
เกาะหมากนี่คือขึ้นเรือเอาขึ้นเรือปะ
ไม่ขึ้นปั่นข้ามมีจักรยานเพื่อเป็นยานพาหนะสำหรับเที่ยว
เกาะ เที่ยว
สุดท้ายมันอยู่ที่ปัจจัยว่าเราปั่นเพื่ออะไร
ใช่ สวัสดีครับผมเต้ยชอบเที่ยวครับเดี๋ยวนี้จะไปหาเพื่อนผมคนหนึ่งครับตอนนี้เปิดร้านกาแฟอยู่ที่ที่หนึ่งครับเพื่อนนี่ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วบวกกับตอนนี้นี่คือกระแสของจักรยานเนี่ยมาแรงครับก็คือ Mountain Bike Vintage ฮะก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปนั่งเล่นพูดคุยที่ร้านหน่อยครับและเดี๋ยวจะพาไปดูร้านจักรยานซึ่งอยู่ไม่ไกลกันจากร้านเพื่อนผมเนี่ยไปครับตอนนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวเจอที่ร้านครับผม ถึงแล้วครับผมตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับและด้านหลังของผมก็คือตึกคณะดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับถูกปะเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อน อ่ะถูกแล้วโอเคครับ <laughs> นี่ร้านเพื่อนผมอยู่ด้านในพอดีเพิ่งมาเลยวันนี้เปิดช้าครับเพราะปิดเทอม เดี๋ยวมาถามบีหน่อยครับเห็นวันนี้ช่วงนี้เห็นเล่น126นี่เล่นมากี่ปีแล้วครับจักรยาน
โอ้ยหลักเดือน
ใช่เปล่าหลักเดือนไม่เป็นปีเหรอ
<laughs> หลักเดือนเพิ่งกลับมาแต่ว่าดูมานานแล้ว ใช่จังหวะแบบว่ามีร้านอยู่ใกล้ๆไงเราก็ไปผ่านไปผ่านมาแวะไปถามไทยน้องเขา
แต่ว่าจักรยานจริงๆอ่ะเราเองก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะเพราะสมัยก่อนเราก็ปั่นซิกเล่นกันมาเมื่อ
อืม ใช่ใช่
เกือบ10 ปีนะ
ก็10ละ
แล้วก็ห่างหายไปนานจนตอนเนี้ยบีเนี่ยมาเล่นเป็น Mountain Bike Vintage
ใช่ใช่
เห็นมีไปปั่นเที่ยวไหนด้วยเห็น
มีเอาขึ้นรถไฟไป
ลงคลิป
ที่แรกไปลพบุรีก่อน
อันนี้คือทริปแรกป่ะลพบุรี
ทริปแรกลพบุรีแค่อยากลองดูว่าเฮ้ยมันเอาขึ้นรถไฟเนี่ยมันยากไหมวุ่นวายไหมอะไรไหมก็เลยลองดูสรุปก็โอเคไม่ได้ยากมากก็สนุกดีจนมาตอนหลังแฟนเขาก็ตัวตั้งตัวตีเนาะโชคดีแฟนสายลุย
ทริปแรก ลอง feel ชอบ สายลุยแล้วดีเลยอย่างงี้
ก็เลยชวนแบบลงใต้ไหมเธอเท่านั้นแหละ
อ๋อถ้าไอ้ลงใต้ที่เห็นในเฟซก็คือทริปที่2เองเหรอ
ใช่
ล่าสุดที่ไปเมื่อที่ต่อทิศก่อนนั่นนะไปไหนนะไปชุมพรไปไหนนะ
ใช่ใช่ ไปเริ่มที่พัทลุง
อ๋อปั่นจากพัทลุงไปไหน
ปั่นจากพัทลุงไปสงขลาแล้วก็แต่ก่อนจะไปถึงสงขลาแล้วก็แวะที่เป็นที่หนึ่งก่อนไปจากพัทลุงแล้วก็แบ่งครึ่งทางไปที่เกาะหมากเกาะหมากอำเภอปากพยูน
เกาะหมากนี่คือขึ้นเรือเอาขึ้นเรือปะ
ไม่ขึ้นปั่นข้ามมันเป็นเกาะเล็กๆเป็นชื่อเกาะ
เกาะอ๋อมันมีสะพานอ๋อ
ชื่อเกาะหมากอยู่อำเภอปากพยูนแต่มันจะเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านช่องฟืนเป็นอำเภอหนึ่งของพัทลุง
ทริปนั้นกี่วันนะกี่วันที่ไป
ปั่นแบบหวานเย็นค่อยๆไปกันเบ็ดเสร็จอยู่ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งไปสองคนไหม
สองคนสองคัน
แล้วก็ไปเจอเพื่อนๆที่นู่นคนปั่นที่นู่นใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ไปเจอคน สมาชิกในกลุ่มมาแหละที่สงขลาเขาก็เหมือนเห็นเราลงคลิปอะไรเงี้ยเขาเลยทักมาบอกว่าเออ
อืม อืม
ก็เลยนัดไปเจอกันหน่อย
มานี่ก็เลยนะแล้วเดี๋ยวทริปต่อไปเนี่ยที่วางไว้จะไปไหนบ้างครับ
ตอนนี้เหรอ
อ่ะต่อเลย
ถ้าจักรยานอ่ะ plan กันอยู่ว่าอยากจะไปแค่จังหวัดเดียวตอนนี้เล็งกันอยู่ที่เขาศกสุราษฎร์
เขาศกก็คือรถไฟไปเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
กำลังเล็งอยู่ว่าเป็นเขาศกสุราษฎร์เพราะว่ามันเป็นภูเขานะแล้วก็เป็นถนนโล่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปหาโฮมสเตย์นอน
แล้วทริปนี้ช่วงไหนครับที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยที่คิดไว้เนี่ย
ยังไม่ชัวร์เลย
plan ไว้
คิดอยู่ว่าน่าจะช่วงหลังปีใหม่แต่ว่าใช่ใช่ใช่
อ๋อหลังปีใหม่ เพราะว่าทางใต้อ่ะอย่างที่บอกอะต้องให้มันหมดฝนก่อนเนอะเพราะทางใต้มันไม่มีหนาวไงมีร้อนฝนไปเดียว
หมดฝนใช่ แต่อย่างผมไปอ่ะล่าสุดอ่ะไปหน้าฝนจริงแต่ว่าเจอฝนแค่วันเดียว
นิดหน่อยอ๋อนิดเดียว
วันเดียว นี่อะฝนไหมล่ะเนี่ย
ดำแดดเลยดูขาเนี่ยนักปั่นต้องเป็นอย่างนี้ครับสังเกตนี่อันนี้แขนกับขาต้องแบ่งรอยแช่ให้ชัดเจน
ใช่แต่ไม่ได้ปั่นใช้ความเร็วกันนะก็คือปั่นปั่นเที่ยวมันเราต้องแยกกันก่อนปั่นจักรยานออกกำลังกาย
เออ อือฮึ
ปั่นจักรยานเพื่อแข่งหรืออะไรก็ว่ากันไปไอ้อย่างพวกผมอะมีจักรยานเพื่อเป็นยานพาหนะสำหรับเที่ยว
อ่า เที่ยว
ก็จะใช้ความเร็วแค่แบบ20
เรื่อยๆเจอตรงนี้สวยก็จอดแวะร้านนี้ดีก็แวะอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบเร่งทำเวลา
แม็ก ใช่ ใช่ ข้างทาง ปั่นช้าเพื่อให้เราได้เห็น
เนาะ เสพบรรยากาศ
ใช่ใช่เลย
นะเราดูเก็บรายละเอียดข้างทางเนี่ยผมว่ามันนะ
เหมือนอย่างพวกผมปั่นกัน60กว่าโลใช้เวลา7 ชั่วโมงอ่ะ
เออถ้าเป็นคนอื่นอะมุดโหระยะนี้อาจจะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วคืออัดกัน
ใช่แต่ถามว่าทำแบบนั้นทำได้ไหมทำได้แต่เราก็จะไม่ได้เที่ยว
อืมใช่แล้วเราจะล้าเราจะเพลียเนาะ
เราแค่อยากเที่ยว ใช่ เราแค่เปลี่ยนวิธีการเที่ยวเฉยๆ
ไม่ได้เสพบรรยากาศ ใช่เออมันดี
<laughs> ใช่
มันดีครับ
อ้าวลองไหมล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปด้วยเดี๋
เจ้าของช่องเนี่ยเจ้าของช่องเนี่ย <laughs> ได้
ยวไปด้วยครับเดี๋ยวรอหาจักรยานคันใหม่ก่อนนะหาคันใหม่เดี๋ยวจะต้องนั่งรถไฟไปกับบีสักหนึ่งครั้งครับผม
ได้เลยเดี๋ยวหารูทแบบว่าระยะเวลาไม่ต้องเยอะสั้นๆไป
สองวันสองวันหนึ่งคืน
ได้
นะ
มี
จริงๆใกล้ๆก็เยอะเนาะ
มีเยอะจริงๆก็อย่างนั้นนะได้เลยเอาขึ้นรถไฟชิวๆไปค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะ
เยอะ อืม แหมเสียดายวันเนี้ยคือไม่ได้นัดล่วงหน้าจริงๆจักรยานก็ไม่ได้จอดร้านอยู่แล้วถูกไหมจอดที่บ้านอยู่แล้วนะไม่งั้นมีตัวอย่างให้ดูไม่แล้วเดี๋ยว
ไม่ได้จอดที่บ้าน แต่จะมีบางวันที่ก็คือปั่นจะก็คือ
อืม
กับแฟนอ่ะจะมีสัปดาห์ละหนึ่งครั้งที่จะปั่นมาเปิดร้านก็ 20
อืมพุทธปั่นมาเปิดร้านไกลอยู่นะจากบ้านมาที่
ใช่ไปกลับ ก็เกือบเกือบ50โล
ก็นั่นแหละแต่ก็ได้ออกกำลังกายด้วยก็ไกลอยู่
ใช่ แต่ก็อาทิตย์ละครั้งไงก็เลยทำไม่ได้บ่อย
อาทิตย์ละครั้ง
แต่ปั่นแถวบ้านริมคลองประปาอะไรเงี้ยก็ปั่นอยู่เรื่อย
อืมอ่ะเดี๋ยวให้บีฝากหน่อยเกี่ยวกับการปั่นจักรยานเนี่ยแนะนำหน่อยครับเริ่มยังไงได้อะไร
ๆแนะนำเหรอไม่อยากใช้คำว่าแนะนำแล้วกันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
อ่ะเอา
สำหรับเราเองก็
ครับผม
คือปั่นเราแค่ปั่นเพื่อสุนทรีอ่ะ
อ่าฮะ
เราไม่ได้ปั่นเพื่อแบบไปอะไรไปแข่งขันหรืออะไรเงี้ยของก็ใช้ตามงบประมาณที่เราโอเคกับมัน
อืม อ่า
ไม่ได้แบบว่าสูงไปหรือก็ดูตามคุณภาพ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยสำคัญนะผมเสริมนิดนึง ถ้าเราไปเกินตัวมากไปอ่ะบางทีมันไม่สนุกแหละ
ใช่ครับ
อย่างบางทีเราเล่นให้สนุก
ใช่
เราหาของให้มันพอดีกับงบประมาณของเราถามว่ามีก็คือใส่ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้
ใช่ใช่ ใช่ แล้วแต่คนเลยไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีผิดเลย
ของธรรมดาก็ได้ใช่หลักๆคือการที่ว่าเราเอาจักรยานออกมาแล้วเราได้เจอกัน
ถูก
ออกมาพูดคุยปั่นไปด้วยกันเหนื่อยด้วยกันนั่งพักด้วยกันนะอารมณ์นี้ตึ้งมันคลาสสิกนะ
ใช่ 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 บางคนเขาอาจจะมีงบประมาณที่เยอะมากๆแต่ใช้ของที่แบบธรรมดาเพราะเขาพอใจแค่นั้นน่ะ
พอเขามองว่าแค่นี้ก็คือปั่นได้แล้ว
ถูกแต่เราจะไปใช้เกินตัวสุดท้ายเราก็ไปปีนป่ายมันก็ฟุ่มเฟือยเกินไปสุดท้ายมันอยู่ที่ปัจจัยว่าเราปั่นเพื่ออะไรนะเราปั่นเพื่ออะไรเราปั่นเพราะอะไรอย่างเราเคยปั่นกันมาก่
ฟุ่มเฟือยเนอะ เนอะ ใช่ ใช่
อนหน้านั้น
เอาจริงนะสมัยก่อนนะรถถูกรถแพงไปด้วยกันอยู่ดีติดไฟแดงจอดพักเหมือนกัน
ไปด้วยกันอยู่ดี สุดท้ายปลายทางที่เดียวกัน
จะเฟรมเหล็กเฟรมโคโมเฟรมอลูเฟรมแล้วแต่ความเร็วก็ไปด้วยกันอยู่ดีก็รออยู่ดีถูกปะแค่นั้นเลย
ใช่ ถูก ถูกสมมติอ่ะ
นะ สนุก
ปั่นแพงแค่ไหนสุดท้ายยางแตกก็จอดช่วยกันอยู่ดีแต่ไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยวถูกแพงอันนี้เราตัดเอาไปเลยประเด็นนี้ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่
เหมือนกัน ตัดเอาไปเลยใช่เพราะปัดโฟกัสหลักๆคือเราปั่นได้เที่ยวกันแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
รถอะไรก็ได้ขอแค่มานะเดี๋ยวเราก็จะหาจักรยานบ้างแล้วเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปร่วมทริปเขาแน่นอนครับ
ใช่ ได้นี่ถ้าไม่ติดว่านั่นนะพรุ่งนี้กะจะชวนปั่นแล้วนะ
พรุ่งนี้รูทไหนครับ
น่าจะรูทหลังบ้านเหมือนเดิมเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะไปเดินป่าก็เลยออกกำลังนิดหน่อย
แนะนำเลย อ๋อนะยืดกล้ามเนื้อก่อนที่ไปเดินป่าเนาะโอเคครับยังไงเดี๋ยวให้บีฝากร้านก่อนร้านบีเปิดอยู่ที่ไหนครับ
ใช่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  อ๋อ
นี่ก็เป็นบาริสต้านะ
ร้านผมก็ชื่อร้าน Tempo Cafe นะครับร้านอยู่ที่มหิดลศาลายาครับอยู่ที่คณะดุริยางค์ครับอาคารภูมิพลสังคีตแต่จริงๆก็มาง่ายแต่จอดรถยากหน่อยเพราะนักศึกษาเยอะ
ครับผม อ๋อถ้าช่วงเปิดเทอมเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ที่ผมมาถ่ายนี่คือปิดเทอม
ปิดเทอมช่วงนี้คณะดุริยางค์จะปิดเทอมอยู่แต่สัปดาห์หน้าก็เปิดแล้ว
รถมันว่าง อ่ะโอเค เปิดปีกี่โมง
เปิดปิดร้านนี่แล้วแต่อารมณ์เจ้าของร้านเลย
ส่วนมากก็11 โมงก่อนแล้วกัน
ยืนพื้นอยู่10:30
10 โมงครึ่ง
อยากกินกาแฟเช้าไปกินร้านอื่น
ร้านอื่นก่อนแล้วอันนี้เขามานั่งเล่นมานั่งพูดคุยจักรยานได้นะมาเล่นมาแลกเปลี่ยนความรู้ได้
ใช่ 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 ได้อยากกินเช้าไปกินแฟมโฮมก็ได้
โอเคเพราะนี่เดี๋ยวจะเดินไปดูร้านเขาเหมือนกัน
ไปกินแฟมโฮมก็ได้ ใช่เดี๋ยวจะพาเดินทัวร์อยู่ใกล้ๆกันนิดเดียวใช่
ใกล้ๆกันเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่แล้ว
เพื่อนบ้านกัน
เพราะอยู่พื้นที่เดียวกัน
ใช่
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมยังไงเดี๋ยวไปดูรุ่นครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้บีพาไปดูร้านจักรยานครับอยู่ไม่ไกลอยู่ข้างหลังเนี่ยไปป้ายยาหน่อยนะ
ได้เลย สบาย ปลายยาหน่อย
ไปปลูกไฟนิดนึงไปดูอัปเดตของเขาหน่อยครับร้านนี้ก็ไม่เคยมาเดี๋ยวไปลองไปดูเหมือนกันนี่ครับผมถึงนะครับด้านหน้าของผมก็คือ Family Bike Club ครับผมโอ้โหนี่จักรยานจอดเพียบเลยไปครับวันนี้เดี๋ยวไปดูหน่อย
เลือกดูเผื่อได้ติดไม้ติดมือกลับบ้าน
เฮ้ยมาฮะเดี๋ยวมาชิมกาแฟอีกสักแก้วนึงครับร้าน อันนี้ก็ชื่อร้านแฟมอะไรแฟมคอฟฟี่
แฟมโฮม
แฟมโฮมนี่หน้าร้านนี่ไปร้านนี่ แฟมโฮมครับ นี่ครับผมพี่อีกครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเดี๋ยวพี่แนะนำหน่อยครับช่วงนี้จักรยานตัวไหนขายดีอะไรมาแรงที่กำลังเป็นที่นิยมครับ
สวัสดีครับ อ๋อ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เหรอจริงๆก็เป็นพวกแนวเนี่ยครับแบรนด์พวกวินเทจ26 นิ้ว
วินเทจ26 อ่ะประมาณ
พวกเสือภูเขาวินเทจครับ
นี่พี่ที่แขวนอยู่นี่ปะโครง
ใช่มันก็เป็นเฟรมเสือภูเขาวินเทจนี่แหละ แล้วก็เอามา
อืม
restore ใหม่ใส่อะไรใหม่
อืม
ให้มันใช้งานได้ดีขึ้น
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวพี่พาดูอะไหล่นิดนึงครับอ่ะอะไหล่พวก MTB 26จะเป็นประมาณไหนยังไงหรือว่าร่วมกันได้หมด
อะไรใช่ไหม จริงๆ เนี่ยอันนี้ก็ ก็จริงๆมันก็จะแต่งได้หลากหลายมากครับ พวก
ครับ
ล้อชุดล้อ ชุดยาง บันได ชุดจาน ชุดขับ
อืมอ
ได้ทุกชิ้นส่วนเลยแฮนด์ก็มีหลากหลายทรงครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ
ืม อืมมีให้เลือก อืม นี่แล้วก็มีอันนี้เป็นโซนยางนะฮะจุกจิกอ่ะ
เนี่ยอย่างพวกของแต่งจุกจุกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะครับตอนนี้พวกฝา stem
ครับผม
นะครับ แล้วก็อย่างพวกในตู้เงี้ยก็จะเป็นพวกแบบว่าของแต่งที่ราคาสูงนิดนึงก็จะไว้ในตู้
อ่ะด้านนี้
มันจะมีพวกชุดถ้วยคอรัดหลักอานปั๊มเบรกดิสเบรกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ชุดดุม
ครับ ก็ดุมชุดดุมก็มีหลากหลายราคาเลยพี่
มีหลากหลายราคาครับ อย่างตรงนี้ก็มีดุมมีเบาะแต่ว่าตอนนี้กำลังทำ
อืม
display ใหม่อยู่เพราะว่ามันค่อนข้างรกแล้ว
อ๋อกำลังจัดเนี่ยที่นี่จัดร้านใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะมีเพิ่ม display ตรงนี้ด้วย
อื
ใช่
มมีตัวอย่างไหมครับอย่างคันข้างหลังนี่เป็น
อันเนี้ยจริงๆอันนี้ก็เป็น126แต่ว่าเฟรมไม่ใช่เฟรมวินเทจ
126ป่ะครับ
อันนี้เป็นเฟรม
อ๋อ
ผลิตใหม่
เป็นใหม่
ใช่ เป็นของแบรนด์แคนาดาครับ เป็นชื่อแบรนด์แบสซี่
อืมอ่ะอย่างที่นี่มีเฟรมใหม่ไหมครับที่เป็นพวก
ใช่ มี อันนี้เฟรมใหม่ก็จะห้อยอยู่ตรงข้างบนนี้
อ๋อด้านบนนี้นะครับ
ใช่พวกนี้ก็จะเป็นแบบพวก เป็นเฟรมแบบพวกล้อ 27.5
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
ก็จะเป็นสำหรับคนที่อยากจะไปสุดทางก็จะเป็นพวกเฟรมพวกนี้เลย เป็นเฟรม high-end ของ chromoly
ราคาพวกนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับเฉพาะตัวเฟรม
หลัก หลัก50,000ขึ้นไป
หลัก50,000แล้วถ้าเกิดถูกกว่านั้นมีไหมครับ
ถูกกว่านั้นก็มีก็จะมีเป็นพวกเฟรมตัวนี้อันนี้เฟรมแบบของอารายาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
ถามเผื่อเพื่อนๆไว้เลย อ๋อ อารายา
ก็ราคา soft ลงมาหน่อยก็จะอยู่ที่หลักแบบ12,000ขึ้นไปถึง19,000ไม่เกิน20,000
อย่างพวกนี้เราเขาเรียกว่าเลือกสีได้อันนี้คืองาน custom สั่งทำหรือว่ามาโรงงานแบบนี้เลย
อันนี้เป็นสีสำเร็จมาเลยนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็มีอยู่บนนี้ด้วย เฟรม อารายาอันนี้จะเป็นพวก พวกนี้ก็ราคาสูงหน่อย50,000 กว่า
ครับผมแมสด้วย
ใช่ mass
อ๋ออันนี้เป็น 127.5
เป็นล้อ 700
อ๋อ700
ใช่เฟรม mass ก็จะมี 2 แบบก็คือเฟรม all road เป็นเขาเรียกว่าเสือหมอบกึ่ง
อืม
gravel ใส่ยางใหญ่ได้
อืม อ๋อ
แล้วก็มีพวก fixed gear ใช่
อืม
แล้วก็จริงๆ พวกเฟรม 26 อ่ะมันส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่เล่นอ่ะเขาจะไปจับเฟรมมือสองกันมาครับ
พี่แนะนำเลยครับแนะนำเลย อ๋อ
แล้วก็เอามาเปลี่ยนอะไหล่ใช่ซึ่งเฟรม
ครับเพราะอย่างช่วงนี้มาแรงกระแส
ใช่เฟรมมือสองมันเยอะมากในตลาดราคาหลักพันเข้าถึงง่ายครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ขายด้วย
ใช่ อันนี้คือเราประกอบโชว์ให้เห็นเป็น reference ด้วยครับแล้วก็ใครสนใจอยากซื้อก็ขายได้ครับ
อืม ขายได้
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ดูด้านนี้มีอะไรบ้างด้านนี้ก็อ๋อฝั่งนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็นสต็อกเละๆหน่อยครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยจัดครับ
ยังไม่ได้จัด
เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดกัน
อ๋อ ว่าถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยเรามีงบเราสามารถมาคุยได้ใช่ไหมครับว่า
ใช่จริงๆอ่ะอย่างนี้
เริ่มต้นเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
ถ้าจะประกอบอ่ะเป็นคันอ่ะ
ครับ
มันก็ใช้เงินแบบหลักประมาณ2-3 หมื่นขึ้นไปแต่ถ้าลูกค้ามีรถอยู่แล้วต้องการแบบอัปเกรดบางชิ้นอะไรเงี้ยมันก็คิดไปตามราคาแต่ละชิ้น
อืม อืมแต่
หลักพัน2,000แล้วแต่ที่จะเลือกเปลี่ยน
อ๋อก็คือมีหลายเกรดถูกไหมครับแต่ละชิ้น
ถูกต้อง ถูกต้องมีหลายแบรนด์มีหลายระดับก็เลือกตามความเหมาะสมความถนัดของเราได้เลย
อืม อืมก็
ใช่
รับจัดทรงมาปุ๊บก็
ใช่แต่บางคนอยากได้แบบสำเร็จเลยพร้อมปั่นอะไรเงี้ยก็เข้ามาคุยได้ครับแบบคุยงบประมาณนู่นนั่นนี่ใช่เราก็จะจัดหาเฟรมให้อะไรเงี้ยที่ตามความต้องการไม่มีอะไรยาก
ได้เลย ครับ อืม
<laughs> ตรงนี้
นี่โซนนี้เป็นโซนช่างนะครับอันนี้ช่างประจำมีคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดสั่งประกอบนี่ระยะเวลาประกอบนานไหมครับถ้ามีรถมา
คือถ้าอะไร อะไรพร้อมเลยนะ
มีของเลย
วันเดียวก็เสร็จแล้ว
อ๋อวันเดียวเสร็จก็พร้อมปั่น
จริงๆใช่ครับ
ลองในนี้ได้เลยบรรยากาศดีด้วยที่ปั่นเพียบเลยมหิดลเนี่ย
ถูกต้อง ใช่แต่ถ้าสมมุติเป็นโปรเจกต์พิเศษแบบโปรเจกต์ใหญ่อะไรเงี้ยบางทีอะไรมันต้องสั่งจากต่างประเทศก็ต้องรอ
ต้องสั่ง อ๋อแบบตัวถ้าเราไม่มีสต็อกก็ต้องรอของนิดนึงใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะอะไรมันมีหลากหลายมากต้องบอกตรง
มันมากครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้พี่อิกฝากร้านหน่อยครับว่าเลยครับ
ได้ครับก็ร้านผมอยู่ในมหิดลศาลายานะก็ชื่อร้าน
ครับ
Fam Bicycle Club ครับก็มีครบวงจรครับอยากทำอะไรเข้ามาสนุกได้ครับ
ครับผม อ่ะโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพามาดูจักรยานพามากินกาแฟครับถือว่าบรรยากาศดีนะที่นี่ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะชอบเลยครับข้างในบรรยากาศสวยมากตรงบริเวณตึกไม้นี่คือดีเลยครับยังไงฝากติดตามช่องเต้ยชอบเที่ยวด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ